กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kiw รีวิวนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิว เกี่ยวกับเรื่องสกูตเตอร์นะครับ ที่ผมได้ซื้อมานะครับ ก็ตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับ เราจะสั่งจาก Shopee ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะซื้อตามร้านจักรยานทั่วไปก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ารถสกูตเตอร์ตัวนี้มันมีอะไรดีบ้างนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานแบบไหนได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มี multifunction อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จะอธิบายให้ดูตามขั้นตอนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ก่อนเข้ารับชมคลิปเต็มได้เลยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้ที่ผมมารีวิววันนี้นะครับ ผมมา อยู่ต่างจังหวัดนะครับ มาอยู่บ้านแฟนนะครับ วันนี้ ก็ โดยรวมแล้วนะครับ เจ้ารถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกสเปคคร่าวๆนะ ก็คือแบบว่า เนี่ยครับ ก็ล้อก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้สัก10 นิ้วได้มั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ถึง10 นิ้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับล้อก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมล้อนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนัง นะครับ หนัง PU นะครับ นิ่มๆนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยก็จะมีสปริงมาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กลัวว่าตัวนี้มันไม่มีโช้คนะครับ กลัวว่ามันจะ เวลาลงหลุมลงอะไรนะครับ ว่ามันจะกระแทกแรงหรือเปล่านะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะมี สปริงให้นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามีขาตั้งนะครับ มีขาตั้งด้วยนี่ครับขาตั้งเล็กๆนะครับ สำหรับเด็กขี่นะครับ ไปซื้อของไปจ่ายตลาดก็พอได้นะครับ ใกล้ๆบ้าน นะครับ ก็สเปคตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 15 กิโลนะครับ ถึง 20 กิโลนะครับ ถ้าเกิดชาร์จเต็มนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เบาะปรับได้นะครับ ตัวนี้เบาะปรับได้ นี่ครับ จะมีตัวนี้นะครับ ดึงออกนะครับ ดึงออกแล้วเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เบาะปรับได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อยากได้สูงก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็กดล็อกเหมือนเดิมนะครับ ล็อกเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อย นะครับ ถ้ามันไม่ตรงก็ปรับให้มันตรงครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับก็ ปรับได้นะครับคอก็เหมือนกันนะครับคอตัวนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น มีแบบกุญแจมาให้นะครับไว้ไขที่ตัวนี้นะครับ ไขเพื่อความปลอดภัยนะครับใครไม่มีกุญแจไม่สามารถขับได้นะครับ แล้วก็นี่ผมจะให้ดู นี่นะครับแล้วก็จะมี ปุ่มนะครับปุ่ม multi function นะครับก็คือจะมีแต่นะครับ มีแต่กับไฟเลี้ยวนะครับเพื่อนๆ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับไฟมันจะ ติดตรงนี้นะครับนี่นะครับ มันจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับแต่ของผมเปิดปุ๊บมันจะเป็นไฟเลี้ยวแต่เป็นสีแดงนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ จะมีไฟเบรกมาให้นะครับเพื่อน ไฟเบรกตัวนี้ก็สว่างดีครับตอนกลางคืน นะครับอันนี้เอามาติดเองนะครับเนี่ย อันนี้เอามาติดเองนะเพื่อนๆ อันนี้เอามาติดเองนะครับกันเวลากลางคืนนะครับคนขับรถมานะครับจะได้มองเห็นนะครับมีป้ายสะท้อนแสงนะครับไฟเบรกก็ช่วยได้อยู่นะครับก็โอเคเหมือนกัน นะครับแล้วก็ นี่ครับที่เห็นเป็น จุกดำๆแบบนี้นะครับเป็นที่ชาร์จแบตนะ เปิดออกมานะครับ เขาจะมีอุปกรณ์แบบ อุปกรณ์ชาร์จแบตนะครับเพื่อนก็ แถมมานะครับกับรถนะครับเป็น เหมือนตัวอะแดปเตอร์เหมือนกับที่ชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับแต่ว่า เราสามารถเสียบเข้ากับตัวนี้ได้นะครับเขาก็จะมีจุด เสียบชาร์จของเขานะครับซึ่งจะเป็นสามเขี้ยวนะครับเป็น3เขี้ยวนะครับเวลาเสียบเข้าไปก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับถ้าเสียบไม่ตรงล็อกมันก็จะไม่เข้านะครับเพื่อน นะครับเวลาชาร์จเสร็จปุ๊บดึงออกแล้วก็ปิดตัวนี้ไว้นะครับ แป๊บเดียวเองนะครับง่ายๆ นะครับอันนี้ก็ตัวนี้ก็สามารถพับได้นะครับเบาะสามารถพับลงไปได้เลยนะครับเพื่อน พับเก็บลงไปได้เลยนะครับ ข้างหน้าก็พับลงมาได้นะครับสำหรับใส่รถนะครับเดินทางต่างจังหวัด ก็สามารถเอาไปได้นะครับอย่างเช่นผม มาอยู่บ้าน นอกนะครับเนี่ยครับเอามาบ้านแฟนด้วยนะครับไม่มีเวลาทำคลิป รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับก็เลยมาทำที่นี่เอานะครับอาจจะแบบเนี่ยครับอยู่ในสวนยางเลยนะครับเพื่อน เอาไปขับเล่นในสวนยางนะครับติดหล่มบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ก็สนุกดีนะครับ นะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเกิดขับในหมู่บ้าน หรือว่าในเมืองนะครับที่เป็นถนนพวกถนนปูนซีเมนต์แบบนี้นะครับเพื่อน มันขับได้ดีกว่านะครับถ้าเกิด ขับในป่านะครับมันไม่ค่อยไปนะครับเพื่อนมันติดหลุมติดอะไรนะครับติดใบมงใบไม้นะครับ อย่าหาทำนะครับเพื่อนก็ อันนี้ก็ผมก็รีวิวให้ดูนะครับเพื่อน นะครับ มาต่อกันนะครับ มาต่อกันที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมี เนี่ยครับรูเสียบกุญแจนะครับรูเสียบกุญแจจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยครับกุญแจเขาจะให้มา2ดอกนะครับ ให้มา2ดอกนะครับสำหรับไขดูแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยนะครับ มันจะให้มา2ดอกแบบนี้นะเพื่อนๆตัวเนี้ยนะครับ ที่มันมีภาษาจีนเนี่ยนะครับ มันเสียบเนี่ยไขตรงเนี้ยนะครับ เพื่อเราสามารถ ดูแบตเตอรี่ได้นะครับ ว่า แบตเตอรี่ของเรา ยังอยู่ไหมนะครับ บางทีขับไปนะครับ ขั้วลงขั้วหลุดหรือเปล่านะครับ เราก็เช็คดูนะครับ จะมีฟิวมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นี่ ฟิวนะครับ เช็คดูด้วยนะครับเผื่อฟิวขาดนะครับรถไม่ไปนะครับเพื่อน นะครับ ตัวนี้ก็ ดีครับ ผมเคยขับลุยน้ำมาแล้วนะครับ อันนี้ซื้อมาประมาณ2เดือนได้ละ 2-3 เดือนได้แล้วนะครับ ขับลุยน้ำมานะครับ แทบ ขนาดนี้เลยนะเพื่อนน้ำ ไม่พังครับ ผมคิดว่ามันจะพังนะครับ แต่มันยังไม่ถึงขั้ว นะครับ ยังไม่ถึงขั้วแบตนะครับ มันก็เลยยังไม่เป็นไรนะครับ คือตรงนี้ก็จะมีปลั๊กมีอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เขาก็มัดสายไฟมาให้อย่างดีนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ในราคา 3,000 กว่าบาทถือว่าโอเคนะผมว่า นะครับ อันนี้ปิด สำหรับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าใครเนี่ยสั่งใน Shopee นะครับ ราคายังไม่ถึง 3,000 เลยนะครับเพื่อนๆ ราคาอยู่แค่ ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ บวกค่าส่งแล้วก็น่าจะ 3,000 พอดีอ่ะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมซื้อมา จากร้านจักรยานนะครับ เขาก็ขายประมาณ 3,800 นะครับ ก็ บวกเพิ่มไปนะครับ ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับ ในราคานี้ นะครับ ก็ โครงตัวโครงนะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือว่าเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เป็นมีเนียมมั้งครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้นสนิมตัวนี้นะครับ แข็งแรงนะ เป็นโครงเหมือนโครงรถจักรยานที่แบบ กันสนิมอะนะครับ ก็คือว่าแข็งแรงดีนะครับ ข้อต่อข้อพับอะไรเงี้ย เนี่ยข้อต่อข้อพับตัวนี้ก็สามารถพับได้นะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็คือ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นเฟรมของมันเป็นพลาสติกนะครับเพื่อนๆแล้วในส่วนของ ตัวนี้นะครับ เพื่อนเนี่ยมันจะมีตัวนี้ ครับนี่ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ขับเคลื่อนด้วยสายพานเนี่ยจะเป็นสายพานนะครับ แล้วก็จะมี เป็นวงสายพานนะครับนี่สายพาน นะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะมียางในนะ เพราะว่า มันสูบยางได้นะครับเพื่อนๆ มันน่าจะมียางในเนี่ยจะมีจุ๊บอยู่ข้างในนะครับ เวลาสูบยางเนี่ย จะสูบยางยากนิดนึงนะครับ เพื่อน จะสูบยางได้ยากนิดนึงเพราะว่าจุ๊บมันอยู่ลึก นะครับเวลานั่นเราต้องยัดดีๆนะครับเพราะไม่งั้นจะสูบยางไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ก็ ไปศึกษาดูนะครับเพื่อนก็ถ้าเกิดใครชอบหรือใครอยากให้ ลูกๆหลานๆขับเล่นก็ได้นะเพราะว่าความเร็วตัวนี้มันก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะ20ไม่เกิน30นะครับ20-30นะครับประมาณนี้นะครับความเร็วนะครับ แล้วก็ <coughs> มีตะกร้านะครับมีตะกร้า นะครับตะกร้าตัวนี้นะครับ ตะกร้าตัวนี้นะครับถ้าเกิด เพื่อนๆนะครับ ใส่น้ำนะครับใส่น้ำขวดใหญ่นะครับน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ หลุดนะครับ ลงหลุมกระแทกทีหนึ่งหลุดนะครับ มันจะเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกนะครับนี่ครับ อันนี้เย็บแล้วนะครับเห็นนี่ ผมเย็บแล้วนะครับ ปกตินะครับถ้าเกิดใส่น้ำใส่ของหนักๆเนี่ยครับลงหลุมทีนึงเนี่ยไอเนี่ยหลุดลงไปเลยครับกระเป๋าเนี่ยหลุดออกไปเลย นะครับหลุดออกมาเลยนะครับกระเป๋า แต่อันนี้นะครับผมก็เย็บมันแล้วนะครับเย็บมันอย่างแน่นหนานะครับเนี่ยครับเป็นรอยเย็บ อยู่นะครับ ถ้าไม่เย็บนะครับใส่ของหนักไม่ได้เลยนะครับเฉพาะกระเป๋าตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้นะครับมีไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับเพื่อนๆนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นคันเร่งนะครับบิด นะครับฝั่งขวาของเรานะครับเป็นคันเร่ง ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเบรกนะครับ เบรก นะครับ อันนี้ผมบอกไปแล้วนะเป็นแต่กับไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับโอเค นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น ข้างบนก็จะเป็นไฟบอกสถานะนะ ไฟบอกสถานะ อันนี้ผมเปิดให้ดู นี่ครับ เป็นไฟบอกสถานะนะครับเนี่ยนะครับ 100% 80% 60% 30% นะครับเป็นไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่ของเรานะครับแล้วก็ ตัวนี้ถ้าเกิดเวลาปิดกุญแจอยู่นะครับเปิดขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็น เปิดการทำงานนะครับของระบบแล้วก็เปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ไฟหน้าจะติดนะครับเปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งจะไฟหน้าจะติดนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับไฟหน้าจะติด เห็นไหมครับอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันสว่างนะครับตอนนี้ยังไม่มืด นะครับก็ ส่วนมากก็โอเคนะครับในราคานี้ นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Kiw รีวิวด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับเป็น กำลังใจเป็น FC ให้ผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะมีอะไรเนี่ยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูตลอดนะครับ แล้วก็สกูตเตอร์ตัวนี้นะครับบางคนก็ มีอยู่แล้วนะครับ บางคนก็ไม่มีนะครับ ก็บางคนก็สนใจอยากจะซื้ออยู่ก็ผมแนะนำก็ซื้อมาเลยครับ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ ก็ดีกว่าเราเดิน นะครับ ดีกว่าเราเดินนะครับโอเคเพื่อนๆก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ใน Shopee ราคาถูกกว่าเยอะนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ วันนี้ที่รับชมนะ บ๊ายบาย